กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อัปเดตกิจกรรมใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผม Star Pass ก็จะเป็นเอโต้ครับตำแหน่งกองหน้า ST OVR 110 นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ากิจกรรมมีอะไรใหม่ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมกันเข้ามาบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ก็ฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับนะรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับนะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถแอด ID Line นะครับทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับผมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับสำหรับเรื่องแพ็คนะครับที่มีอยู่ในหน้าแรกนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปเล่นแรงกันได้เลยนะครับก็จะมีเพชรแจกด้วยนะ ในส่วนของแพ็คนะครับ UTOTS ครับยังอยู่นะครับยังอยู่นะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมอาจจะมีแพ็คฟรีต่างๆด้วยนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แพ็คฟรีนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดรับกันนะครับ นี่ได้มัสเคนะครับโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นนะครับจากกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ไปที่อีเวนต์สดถ่ายทอดสดนะครับนะสำหรับกิจกรรมนะครับ TOTS นะครับตรงนี้ในหน้าแลกเปลี่ยนนะครับแกลเลอรี่ยังสามารถให้เราแลกได้อยู่นะครับระยะเวลาก็อีก 7 วันนะครับอีก 7 วันเท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่แลกครับให้รีบแลกนะครับสามารถเอาตัวอะไรเนี่ยนักเตะ TOTS ไปแลกแต้มชิ้นส่วนได้นะครับผมนะตรงนี้สามารถยังแลกได้อยู่นะครับโอเคนะก็ประมาณนี้แล้วก็ แพ็คในร้านค้าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาออกหมดหรือยังนะยังอยู่นะครับ แพ็ค UTOTS ยังอยู่นะครับนะสำหรับใครที่จะเติม FC Point มาเปิดก็เติมได้นะครับ แพ็คใหม่ก็มีนะครับนี่เลยกิจกรรมใหม่นะครับที่มีเข้ามาแล้วก็ ตลาดฟ้าแทบจะทุกตัวเลยนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าคนเปิดอะไรได้เยอะกันขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กิจกรรมกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของหน้าหลักครับตรงนี้นะครับคือเขาจะให้เราเลือกนะครับระหว่างมาราโดน่านะครับกับเปเล่นะครับซึ่งผมได้เลือกเป็นเปเล่นะครับแล้วก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้ครับของ เปาโล มาลดินี่นะครับถ้าเกิดว่าใครเลือกมาราโดน่านะครับก็จะเป็นอีกสีหนึ่งครับก็จะเป็นอีกสีฟ้านะครับผมโอเคนะ ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของรางวัลต่างๆนะครับให้เรารับนะก็จะเป็นพวกแต้มชิ้นส่วนอะไรประมาณนี้แหละนะครับก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆก็สามารถรับได้เป็นโลโก้ปาโลมาโนนี่นะครับผมนะตรงนี้ก็รางวัลตรงนี้ก็เก็บสะสมได้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคือกิจเนี้ยผมเท่าที่ผมดูอ่ะคือเป็นกิจที่ แย่มากเลยนะครับก็คือแย่มากเลยนะครับไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับนะเท่าที่ผมดูแล้วนะครับนะสำหรับกิจนี้นะ ต่อไปครับมาที่หน้าผู้เชี่ยวชาญนะครับนะ ตรงนี้นะครับจะให้เราเล่นนะครับผมเป็นเกม skill นะครับตรงนี้นะครับเก็บสะสมดาวให้ครบต้องเล่นให้ครบ3ดาวนะครับถึงจะได้แต้มนะครับผมนะต้องเล่นให้ครบนะครับผม แล้วก็เล่นจนหมดนะครับตรงนี้ มีฟรีคิกนะครับการเลี้ยงบอลการส่งบอลการยิงนะครับนะตรงนี้ก็การยิงเหมือนกันนะครับก็คือเล่นให้หมดนะครับหลังจากนั้นก็สามารถรับโทเค็นประจำวันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ได้50โทเค็นนะครับ ในเกม skill ก็จะมีโทเค็นแจกเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บครบ3ดาวนะครับผม รางวัลโบนัสนะครับตรงนี้คือผมปลดล็อกในส่วนของชนิดเดียวกัน นะครับตรงนี้ได้20โทเค็นนะครับแต่ว่าอันที่เหลือเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะปลดล็อกแบบไหนนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะคือผมคิดว่าทุกคนน่าจะเล่นได้อยู่แหละนะครับไม่น่าจะยากนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องคำนวณแต้มด้วยนะครับ เลื่อนมาทางขวามือนะครับ นักสะสมดาวนะครับตรงนี้นะครับจะนับจากดาวนะครับที่เราได้นะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันจะได้แค่15เท่านั้นนะครับเนี่ยครับตรงนี้ครับนับดูได้เลยครับ3 5 15นะครับก็คือจะได้แต้มทั้งหมด15ดาวนะครับแล้วก็จะปลดล็อกในส่วนของนี้ครับแต้มชิ้นส่วนนะครับตรงนี้ก็ได้ทั้งหมด15ชิ้นส่วนนะครับรางวัลก็ตามนี้เลยครับมีเงินรางวัลนะครับ 10M นะครับมัสเค2ตัวนะครับแต้มชิ้นส่วนอีก30ชิ้นส่วนครับรางวัลท้ายสุดก็จะเป็นโลโก้ของเอโต้ครับแล้วก็เป็นมัสเคแล้วก็เป็นเงินรางวัลนะครับผมนะจบแล้วนะครับนะสำหรับหน้าผู้เชี่ยวชาญนะครับไปที่หน้ารางวัลนะครับผมตรงนี้นะครับ หลายคนนะครับ สงสัยนะครับว่าไอเนี่ย บัตรกำนัลตรงนี้หาได้จากที่ไหนนะครับบัตรกำนัลนะครับจะหาได้หลังจากที่คุณได้โทเค็นมาแล้วคุณก็มาเปิดนะครับเนี่ยต้องใช้โทเค็นในการเปิดนะครับคือ400โทเค็นหรือจะเป็น500โทเค็นนะครับแต่ละหน้าจะไม่เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นครับเขาจะให้เราเลือกสีครับ แดงน้ำเงินแล้วก็ขาวนะครับแต่ผมอ่ะคือเลือกเป็นสีแดงนะครับเลือกเป็นสีแดงนะครับหลังจากนั้นครับถ้าเกิดว่าเราได้ บัตรกำนัลแล้วนะครับผมหรือเรียกง่ายๆครับเป็นตั๋วก็ได้นะครับเนี่ยสามารถมาเปิดได้เลยนะครับ1ตั๋วครับสามารถเปิด การนักเตะครับ OVR 101ถึง109ครับก็แล้วแต่ดวงนะครับนี่ ตรงนี้จะใช้ตั๋วเหมือนกันนะครับ ครับได้มาสเคได้นักเตะต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ที่แน่ๆครับโทเค็นเนี่ย สามารถแลกในร้านค้าได้ด้วยนะครับ แลกยังไงแลกตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนนะครับ ในหน้าแลกเปลี่ยนนะครับ นี่เลย ตรงนี้จะใช้เป็นแต้ม Star Pass ครับในการแลกเปลี่ยนโทเค็นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเยอะก็จะแลกได้เยอะนะครับนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ที่แน่ๆครับสำหรับหน้านี้เราต้องมีโทเค็นเยอะพอสมควรครับ จนกว่าเราจะเปิดได้ครบหมดทุกอย่างนะครับ รางวัลในนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆครับ รางวัลท้ายสุดนะครับก็จะมีในส่วนของซาเนติครับ แล้วก็เปาโลมอร์นินี่ครับ OVR อยู่แค่ 106 เท่านั้นนะครับผมนะ 106 ตรงนี้อาจจะเป็นการเลือกรับนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสับสนนะครับนะ ก็ต้องใช้แต้มโทเค็นในการเปิดนะครับ เพื่อหาตั๋วนะครับนี่ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปครับแกลเลอรี่นะครับแกลเลอรี่ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของแลกแต้มชิ้นส่วนนะครับแลกแต้มชิ้นส่วนนะครับ นักเตะที่มีเข้ามาให้แลกครับ ก็จะเป็นคานาวาโรครับ 1,000 ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็เป็นเอเดนอาซานะครับ มาแค่ OVR 108 นะครับ นักเตะกิจกรรมนี้ครับมา OVR 109 มีตัวไหนอะบาลาโนน่านะครับ เปเล่ คานาวาโรน่าจะ 3 ตัวหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่ากิจนี้ แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจจริงๆนะครับ บอกเลยว่านะครับใครที่ยังไม่แลกกิจกรรม UTOTS ครับ ไปแลกได้เลยนะครับ นักเตะกิจกรรมเก่าโหดกว่ากิจกรรมนี้เยอะมากนะครับผม ยกเว้นนะครับคานาวาโรเปเล่บาลาโนน่านะครับ3ตัวนี้ก็คือ top อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่จะเก็บแต้มชิ้นส่วนนะครับ ผมคิดว่า ไปรอสัปดาห์ที่ 4 จะดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งรีบแลกนะครับ โอเคนะ เนี่ยแล้วก็จะมีในส่วนของ พิเศษเฉพาะทีมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปเล่นะครับ 1,500 ชิ้นส่วนนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับนะสำหรับเปเล่ค่าพลังก็โอ้โห ถือว่าโอเคนะ ฝีเท้า 131 ครับ การยิงอยู่ที่ 128 การส่งบอล 113 การเลี้ยงบอล 125 สภาพร่างกาย 95 ครับ เท้า 54 ค่าพลังงาน 4 ดาวครึ่งครับ ถ้า skill 5 ดาวเต็มนะครับ คุณสมบัตินะครับ ฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้ง playmaker work rate เป็นสูงกลาง ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับนะสำหรับเปเล่ใครที่จะทำการแลกเปลี่ยนนะครับ ผมคิดว่า สัปดาห์สุดท้ายดีกว่านะครับ คือยังไงครับนักเตะของ UTOS ก็น่าเล่นกว่านะสำหรับกิจนี้ก็คือยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากมายนะครับกิจกรรมจบแล้วครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาพูดในส่วนของเรื่องที่มีอัปเดตนะครับเกี่ยวกับ rank นะครับผมระบบ rank นะครับตรงนี้เนาะ ก็คือจะเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนะไม่ว่าจะใครจะอยู่ตำนาน1ตำนาน2ตำนาน3ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ที่มันเริ่มใหม่ก็คือเรากลายเป็นมือสมัครเล่นทุกหมวดเลยนะครับมือสมัครเล่นทุกหมวดเลยสไตล์การเล่นนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับถ้าเรากดเข้าไปเล่นเนี่ยก็คือเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับตรงนี้จะเป็นการเล่นสะสมดาวนะครับเพื่อเลื่อนแรงนะครับผม เมื่อเช้าผมก็ได้ลองเล่นไปนะครับซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับคนจริงๆนะเพราะว่ามันเล่นแบบโอ้โหชนะขาดลอยเหมือนกันนะครับ ส่วน head to head นะครับ head to head ผมก็ได้ลองเล่นเหมือนกันนะครับก็เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายนะส่วนตัวผมคิดว่าการจ่ายบอลน่ะมันดีขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องการใช้ท่า skill เนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมคือท่า skill การตอกส้นนะครับก็คือตอกแล้วไปไม่ได้ไกลนะครับไปไม่ได้ไกลเหมือนแพลตฟอร์มที่แล้วนะครับนะ นั่นแหละนะครับก็ถือว่า ผมคิดว่านะครับการอัปเดตนะครับคือมันจะให้เราใช้ฝีมือได้มากขึ้นนะครับนะแล้วก็ในส่วนของเรื่องการเปิดโหม่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะสามารถเปิดโหม่งได้ไหมนะครับก็อันนี้ก็ต้องลองดูกันแล้วกันนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเปิดโหม่งแล้วเข้าเนี่ยมันก็จะน่าเบื่อเหมือนเดิมนะครับก็ เอาเป็นว่า ถ้ามันเป็นสไตล์การจ่ายบอลซะมากกว่าการจ่ายบอลการต่อบอลการแทงทะลุช่องนะครับนะแล้วก็อาศัยช่องว่างในการยิงอันนี้ก็จะเป็นการใช้ฝีมือมากกว่าเดิมนะครับผมคิดว่าถ้าแบบนี้มันน่าจะเล่นได้สนุกกว่าเดิมนะครับ นะ ถ้าเป็นแพลตฟอร์มเก่านะครับจะเน้นในส่วนของการตอกส้นนะครับการใช้ท่า skill สับขาหลอกอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้กองหลังนะครับนะครับแล้วก็จะทำให้หลุด หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นประตูนะ สำหรับเรื่อง head to head นะครับนะหรือใครมีคำถามอะไรครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับนะใครมีปัญหากับเรื่องโหมด head to head ครับคอมเมนต์มานะครับลอง บอกมาว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมอันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากมายครับเทคนิคก็ยังมีให้แก้เหมือนเดิมนะครับนะ แต่ว่าผมก็ ใช้เทคนิคเก่าๆนะครับนะยังไม่ได้ปรับไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับเพิ่งลองเล่นอย่างละครั้งเท่านั้นเองนะครับนะเก็บสะสมดาวตรงนี้ก็ต้อง เล่นไปเรื่อยๆนะครับนะ เพราะว่าเราทุกคนน่าจะเริ่มใหม่เหมือนกันนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ หน้าคู่แข่งดิวิชั่นนะครับอีเวนต์สดนะฮะตรงนี้ก็ ค่ายเฟ้นหาครับใครที่อยากเล่นกิจกรรมตรงไหนสามารถไปเล่นได้นะครับผมนะตรงนี้ก็มีนักเตะให้เราเลือกเล่นเหมือนเดิมครับ ต่อไปครับโหมด challenge ยังคงเหมือนเดิมครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับโหมด challenge ประจำวันนะครับ เหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นกิจเก่านะครับศูนย์ฟุตบอลนะครับตรงนี้ ในหน้าศูนย์ฟุตบอลนะครับหน้าแรกนะครับหน้าแรกตรงนี้ก็จะมีในส่วนของลูนี่ครับวิดิตนะครับนะลูนี่กับวิดิตครับสามารถเข้าไปเลือกการ์ดนักเตะได้นะครับตรงนี้แจกฟรีนะครับแจกฟรีนะ โอเคแล้วก็ ตรงนี้ปลดล็อกหรือยัง ยังไม่ปลดล็อกนะครับยังไม่ปลดล็อกตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นการ์ดนักเตะให้เราเล่นแบบไหนนะครับ ตรงนี้ครับแจกนักเตะฟรีสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับเนี่ยเล่นเป็นง่ายๆเลยนะครับเล่นกับบอทนะครับตรงนี้ใครที่อยากได้ตัวอะไรครับแลกแต้มต่อเวลาพิเศษครับเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมนะในหน้าศูนย์ฟุตบอลครับแจกเยอะมากนะหลายตัวพอสมควรนะครับ แล้วก็สิ้นสุดยุคสมัยนะครับตรงนี้ เป็นนักเตะที่แขวนสตาร์ทไปแล้วนะครับสามารถเข้ามาแลกได้ครับ จะเป็นเม็ดม่วงนะครับการ์ดนักเตะจะเป็นเม็ดม่วงนะครับใครที่มีตัวไหลเยอะๆนะครับอยากจะได้นักเตะตัวที่เราชอบครับสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับผมนะเนี่ย การ์ดนักเตะจะเป็นเม็ดม่วงนะครับไม่ใช่เป็น OVR 108 107นะครับไม่ใช่นะครับผมนะเป็นเม็ดม่วงนะลองดูกันให้ดีๆนะครับสังเกตกันด้วยนะครับใครที่จะทำการแลกเปลี่ยนนะครับ โอเคครับก็สำหรับหน้ากิจกรรมนะครับก็น่าจะประมาณนี้หมดแล้วนะครับผมนะ อีกอันนึงครับในส่วนของหน้าต่อเวลาพิเศษนะครับผม คือผมไปดูรีวิวในเพจต่างๆนะครับที่เขาได้ทำการแลกเปลี่ยนนะครับบอกเลยว่าหลายคนดวงดีได้ OVR 109 นะครับแล้วก็ 108 เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับในส่วนของนี่ครับ 10,000 แต้มนะครับแล้วก็ 5,000 แต้มแล้วก็เป็น 4,000 แต้มครับนะในส่วนของกิจนี้นะครับจะเป็นกิจเก่านะครับก็คือจะได้นักเตะตัวเก่าๆนะครับได้ OVR 100 ถึง 107 ครับถ้าดวงดีอาจจะได้ 107 กิจนี้น่าจะมี มาราโดน่าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับนะนั่นแหละนะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครมีแต้มต่อเวลาพิเศษก็สามารถแลกได้นะครับผมนี่ครับ 5,000 แต้มนะครับตรงนี้ก็อาจจะได้ OVR 108 กับ 109 ก็เป็นได้เหมือนกันแล้วก็ 10,000 แต้มครับ น่าสนใจนะครับ โอเคนะครับนะสำหรับเรื่องต่อเวลาพิเศษนะครับ ประมาณนี้นะครับนะสำหรับเรื่องการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับเกี่ยวกับเรื่องแรงนะครับผมนะเรื่องแรงแล้วก็เป็นในส่วนของตัวเกมนะครับการจ่ายบอลนะครับนะการเล่นนะครับ สไตล์การต่อบอลนะครับแล้วก็เรื่องกรรมการอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมอันนี้ก็ต้องเข้าไปลองเล่นดูนะครับ ในส่วนของร้านค้านะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเติม FC Point ครับร้าน Cookie Land Shop นะครับรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับนะนี่นะครับก็จะมีแพ็คต่างๆให้เราเปิดเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของรางวัลคู่แข่งดิวิชั่นนะครับ ตรงไหนเอ่ยอ่ะตรงนี้นะครับ รอนะครับยังไม่รีนะครับผมนะยังไม่รีแล้วก็ยังไม่ได้เอาแพ็คใหม่เข้ามานะครับนะก็ถ้าเกิดว่าใครมีแต้มคู่แข่งดิวิชั่นนะครับเก็บรอไว้ก่อนได้เลยหรือจะเป็นพวกแต้มแชมเปี้ยนอะไรพวกนี้ก็เก็บรอไว้ก่อนนะครับโอเคประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรตกหล่นแล้วนะครับนะสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละกิจกรรมก็แห้งๆนะครับไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากมายเลยนะครับเหมือนกิจกรรม UTOTS ครับน่าสนใจมากกว่านะครับใครที่จะแลกนักเตะ UTOTS ก็ให้รีบแลกได้เลยนะครับในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนนะครับนี่ยังสามารถแลกแต้มชิ้นส่วนได้นะครับใครที่มีนักเตะตัวอะไรต่างๆสามารถมาแลกได้นะครับแล้วก็นี่ครับของกิจใหม่เนาะ หน้าแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้จะมี เอโต้ RW แล้วก็ ST ตรงนี้นะครับต้องเติม part เอโต้เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะมาแลกเอโต้นะครับทั้ง2ตำแหน่งครับสามารถเลือกได้เลยครับนะ จะใช้แต้มชิ้นส่วนอยู่ที่350ชิ้นส่วนนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็มีตัวไหลครับ มีเอโต้106ก็คือเป็นเอโต้ที่อยู่ใน part นะครับแล้วก็นี่ครับนักเตะ OVR 105 3ตัวนะครับ103 3ตัวเหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็ในหน้าแลกเปลี่ยนครับตรงนี้ ใครที่จะทำการแลกเปลี่ยนก็มาแลกได้ครับอ่ะแล้วก็ ที่ผมเห็นนะครับก็คือจะมี ใช้เงินเปิดนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับกิจ TOTS เลยนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูครับ 80M หรือเปล่า ที่ใช้เงิน 80M นี่ครับตรงนี้จะเปิดได้ทั้งหมด5ครั้งครับอ่ะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการเปิดแพ็คครับตรงนี้ใช้ทั้งหมด 400M นะครับ 400M มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าเราจะดวงดีหรือเปล่านะครับผม เอาง่ายๆก็คือเหมือนเราเปิดหาตัวไหลสะสมตัวไหลนะครับไปครับ วอล์กมาแล้วนะครับ อาร์เจนตินาครับผม LB โอ้โหลียง104ครับ ครั้งที่2นะครับ ไปครับ ธงอะไรเอ่ยอาร์เจนตินาอีกแล้วครับ ST ครับรอบนี้ ใครเอ่ย104อีกแล้วครับ ดูแล้วน่าจะเกลือนะครับนะกิจนี้ คือแห้งๆเลยอ่ะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจครับอาร์เจนตินาอีกแล้วครับผมโอ้โห ST ตัวเดิม โอ้แม่เจ้าไม่รู้จะเอาอะไรมาเยอะแยะนะครับไปครับ อาร์เจนตินาอีกแล้วครับโอ้โห LB เนี่ยตัวเดิม ไปครับครั้งสุดท้ายนะครับผมปิดท้าย EP นี้นะครับ อังกฤษครับรอบนี้เปลี่ยนแล้ว RM เชลซี โอ้โห หมดครับ 400M แบบเกลือๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรครับสามารถคอมเมนต์ครับใต้คลิปสอบถามกันเข้ามาได้ครับหรือคอมเมนต์ครับพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับว่ากิจกรรมนี้มีอะไรแปลกใหม่กันบ้างนะครับนะโอเคนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับผมนะสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ